ประตูแต่งซิ่งเบิ้ลตัดมาอีกแล้ว
เออ
ต้อนรับปีใหม่โปรเด็ดโปรดีแน่นอน
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนัทสื่อจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอิญเอิญอีกแล้วจ้า
วันนี้เอารุ่นยังมาฝากอีก
อีซู หนึ่งจุดเก้า เอาใหม่
ปียัง
<laughs> อีซู ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า S นะคะ คันนี้สี่ประตูปียี่สิบจ้า
ปี สองพันยี่สิบ รถ สอง ปี คันนี้เปิดราคาขายที่
แสนห้าหมื่นบาท
ออกรถนะคะใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทนะครับผม
ศูนย์บาทนะคะแล้วก็ห้างวดแรกให้ลูกค้าไปตั้งหลักตั้งตัวก่อนผ่อนถูกๆ
ถูกต้อง เอาไปเลย เจ็ดพัน บาทถ้วน
เจ็ดพัน บาทถ้วนหลังจากนั้นนะคะค่อยมาผ่อนราคาเต็มที่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จ้า
มาบังรถเลย
เอาโฉมหน้านะคะ เป็นโฉมหน้าแบบนี้นะปียี่สิบ
ไม่น่ารีบปิดห้องเครื่องเลยเนาะ
เออ นั่นน่ะสิ
ล้อแม็กเก่าๆนะคะเดี๋ยวจัดให้ใหม่ ที อี สามเจ็ด ไอ อี สามศูนย์ ซี อี แปด
ฟรีฟรีฟรีหมดเลย
ด้านในเลขไมล์สามหมื่นฟังก์ชันวิทยุเกียร์หกสปีดกระจกเป็นไฟฟ้ากุญแจธรรมดานี่ห้องเครื่องนั่งได้ สามสี่ คนไม่แออัดนะคะด้านหลังเหยียบไหม
เหยียบเลย
อ่ะเหยียบก็เหยียบเอา
ควันดำ
ลูกน้องตกใจอ่ะใครสนใจคันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ ปักหมุดให้อยู่ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลย ฝากช่องสีดำนะคะ เอส ซี Motor เอส เค เอส ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปสุดได้แอดไลน์ได้จ้า
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทางสัญญาถึงที่
ส่งให้พี่ถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน